ครับ อีก คลิปครับ
116
ฟ้าเอาตู้ขึ้นครับ
116
ที่พาไปเบิ้งหมอลำ
แล้วนั่นแล้วบอกว่าตู้นั่น
เจ้าตู้หลังมันบอก
โมเมนตัวนั้นโมเมนตู้ใบปอตู้ทั้งหน้าใบปอด้วยน่ะเขาเยอะตู้หลังไม่ใช่
ฟ้าเอาตู้ขึ้น
ต้องการตู้หลัง
มึงเข้าใจไหมเนี่ย
ขี้กระตึกขี้กระตึก
แต่ว่าตู้นั่นน่ะเป็นตู้ใบปอนั่นแหละ แล้วมันเป็นตู้ทั้งหน้า
ต้องการตู้หลัง
เขาต้องการตู้หลังเนี่ยเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจหรอก เพราะ
มันขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
หมดคันหนึ่งนี้มึงไปวางไม่เสร็จ
นี่โซเลซาวครับทีมงานโซเลซาว พูดพื้น
แข็งเนี่ยนะมันอ่อนลุกๆอยู่เลยนะ
ซาว
บ่ทันได้ใส่คำใส่หยังจักอย่าง
บาลูกปืนมันขยับได้
มันไปข้ามออก บ่ทันแล้วล่ะ
ตักผลิตมา ตักผลิตมา
เร็วๆไปตักมาไปตักมา
ตู้นี้ได้ดึงถอยออกมา ได้เคลียร์ได้ห้องดึงถอยออกมา
ใส่จังซี่ก็ได้นะบ่
เร็วๆสั่งหยุดได้เฝ้าไปห่มนะ
ยังไม่ทันได้เสียบ
แม่นกูที่ขี้ไปได้แต่น้ำมันบ่ทันมีเลย
ไฟถ่ายกันยังไม่ทันได้ใส่
โอ้ยตาย
ไอ้ขับพวกนี้
หมอลำก็บ่ได้ไปเลย
บ่ได้เบิ่งดอกหมอลำ
เร็วๆเร็วๆสั่งหยุดที่ไปห่มแล้วตาเราเก็บตาเราปวดแล้ว ห่มของ ตาที่ได้แจ้ง <laughs> หือที่ฟังตื้มหมดเลย <laughs> เอิดซบเซาครับจะไปตักตู้มาใส่ เจอกับช่างก๊อฟสอคุมซึง หมด ความหวังนั่งน้ำตาลิน
เด็กล้างเขายังบอกว่า
ล็อกอีกดิ เจ้าดิเสียบเด้ เจ้าเดี๋ยวมาเสียบนี่ดิ
บ่
ตักตู้ใบปอ พระติยามาใส่ครับปืนเนี่ยเอาไปขึ้นอยู่ปูบัตรครับ
อย่าแพ้
การเตรียมงานขึ้นตู้ลำโพงครับ ขยับขยายสายเรียบเป้ ไทยอย่างเดียวสายไทยอะ เน้นหาอย่างเดียวเน้นหาเน้นหาเร็วๆเน้นหาเร็ว หาขี้แตก ทะลุ เฮ้ยรถเพื่อนรถเพื่อนเฮ้ย <laughs> เตรียมขึ้นตู้ครับเอาตู้ไปขึ้น มืออื่นที่ได้ไปขึ้นรถใบปัว หัวหน้าเครื่องเอาเถอะบุล่ะ เดินหน้าไปเดินหน้าไปมายกมืออย่างไงนะ <laughs> พอ อีกหน่อย ต่ำเลยยังค่อยพอต่ำเลยยังค่อยพอ สองตู้เดียว เจ้าตู้เดียว สองตู้ไปเลย เปียงน้ำมัน โอ้บกลุ่มคาน้ำมันออกยกทีละตัว
เปิดไฟเปิดไฟได้
โอ้หน้าขาวพลัน ปันพระเอกนี่เก๋ เงือกหน้าขนาดเงือกหน้าขนาดไหมนะมันนี่ไหลด้วยนะ ลูกพี่มึงตกปากแตกเด้ นี่ครับกระบวนการเอาตู้มาใส่ เอาใส่เพื่อที่เอาไปใส่รถไปปัวครับเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าเงาไปเงาไป ลงได้ลงได้ งอมงานลงอย่างน้อย อีกน้อยอีกน้อยพอ ลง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  ลงอย่างน้อยลงอย่างน้อย สวยสวย โอ้ตู้เขาสีทะลอก ลงเอ็ดลงลงลง มันนี่บิดได้นะมันนี่บิดได้นะ ลูกพี่คุมพิเศษคุมพิเศษ เฮ็ดอย่างไงคุมอย่างเดียว เพื่อมาตรฐานงานของเราครับ เรียบร้อย
ไปได้นี่แหละ ใส่ลงมาใส่ข้างหลังเลยไปเลยใส่มันทิ้งข้างหลังเลย ใส่มันทิ้งหลังเลย
ดีเลยแหละ ได้ยึด
ไม่มันยึดอยู่ข้างหลังใส่มันทิ้งเลย
วางหนีบมือนะ โอ้ ตู้ไม้คือดีถึง
เออน่ะ
อยู่มับอยู่มับปะเนี่ย
นี่นะ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วเอาละ ช่างยุทธสายดันครับ
นี่ก็ให้มันให้มันทิ้งไปเลยนะ กัน นั่นบ่ นั่นเนี่ยเนาะ
แม่นครับแม่น เสียเจ้าผู้เดียวเลย
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้โอ้ลืมเบิ่งว่าเด้ใส่แล้วว่าเด้
ได้หยัง
แว่นตาวิเศษ
โอ้บ่ได้หรอกหาบ่ได้
บ่ใส่แว่นตาบ่ได้ลิง ข้างหน้าเอาขึ้นมาเนี่ยโอเค ข้างหน้าเอาขึ้นบ่
ขึ้น เราขึ้นของเขาตู้เจ้าของขึ้นไปให้มันแล้วแม่นให้มันแล้วเลย
ขึ้นเป็นของเจ้าของกันบ่ แว่นตาวิเศษแว่นตาวิเศษตกแล้ว
เอาบ่ เรียกอย่างรู้เนี่ย
บอกที่แว่นตา
บ่ได้ใช้หยัง
เละบวมมา
ฝากเขาเป้า
เนี่ย ยังบ่มีมันให้หามันนี่แหละ มาเลยครับตู้ที่สอง
พร้อมขึ้นระบบ
ฮะ
พร้อมขึ้นระบบ
พร้อมขึ้นระบบ รถคันนี้
พร้อมแห่เลยเนี่ยน่ะ
เอาเลยแล้ว
เอาแห่ได้อีหลีนี่แหละ
ตะกี้ก็ยังสี่ละ
เอาอีหลีแห่ได้อีหลี
ตะกี้ก็ใส่เตะรัดไปที่เราดิ
อืม
<laughs> ฮอนย้ำก็ใส่ลงไปทีตะกี้ แต่หากเป็นตู้เดียวหรอกนะ <laughs> นี่แต่ผมเป็นบ้าผู้เดียวละเอาตู้คู่ลงไปทีน่ะเทเลตะกี้
เออคือว่าตู้เห็นเนี่ย โอ้กระตู้ ใต้เด้ตู้น่ะ รถนี่เด้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
แต่เดี๋ยวก็บ่ทำงานเด่น
ตู้ที่สอง ของ เบาๆเบาๆ
ต่อให้มันเดียว นะ เออเอาเดี๋ยวเอาตู้ขึ้นรถก่อน
วางมา
เอาตู้ขึ้นรถ
ลงเลยลงเลยลงเลย แก้ว นั่นละ ผ่านพ้นไปกับตู้ที่สองของใบปอ ระติยา เมืองย่ามู
นี่อยากได้ นี่แต่เกียกใหญ่เท่านั้น
ธรรมดาละตู้ขัง เอาไปยังไงคนที่ตกเจ้ากระไดเนาะคนยืนอยู่ข้างฟกลิฟเนาะ โอ้คล่องขนาดวะ
ตามยังอ่ะ
ได้วะ เริ่มเอาตู้ขึ้นทยอยตู้ขึ้นครับ ขาฉี่เชี่ยมด้วย ติดบ่ ระวังหนีมือระวังหนีมือ ติดหัวฉี่เชี่ยมบ่ บ่ได้แล้วมันหนักหลังเนาะ เฮ้ย มาตรฐาน เอา เรียบร้อยเรียบแป้ครับเรียบแป้ โอเคครับ คลิปนี้เอาความเคลื่อนไหวการขึ้นตู้ลำโพงมื้ออื่นนี่ รถ ลูกพี่นี่ไปเขาอุบัติครับ แต่ว่าอุปกรณ์ยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวครับก็จะเป็นช่วงสวยๆอย่างน้อย นะครับ แต่ว่าก็เป็นการเก็บรายละเอียดเอาตู้ไปขึ้นรถใบปอน้ำแน่ แล้วก็เอาตู้ของเจ้าของขึ้นไปน้ำแน่ครับ ไปส่งขึ้นรถใบปอเพื่อเดินระบบให้เพื่อน เอาคลิปนี้เอาความเคลื่อนไหวบ้านลูกพี่นะครับให้เบิ้งเพียงเท่านี้ลูกพี่ยืนคุ้มดีๆนะครับเนี่ย เพื่อคุณภาพ เพื่อคุณภาพและ อย่างลูกพี่เพื่อคุณภาพและของแท
ของแท้
้